เหรียญตราแผ่นดินสีทองเหลือง สอง รุ่น ยี่สิบห้า สตางค์และ ห้าสิบ สตางค์มีราคา หนึ่งหมื่น บาท จริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดู ไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าธนบัตรเก่า ถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็บอกแล้วในคลิปว่าผมก็ไม่ได้รู้เสมอไป ผมนำเสนอนำเสนอเรื่องราคาที่แท้จริงว่าใช่ไม่ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดตั้งแต่เริ่มต้นคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่า ทุกคนแหละเกิดมาแล้วไม่มีใครพูดถูกพูดผิดเสมอไป มันก็ต้องมีผิดบ้างถูกบ้างจริงไหมครับ ช่องผมชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ผมไม่มั่นใจว่าไม่รู้มาคอมเมนต์เพื่ออะไรนะครับผมว่าเขาต้องการอะไรผมไม่รู้นะครับผม ก็ ก็ต้องบอกไว้แล้วว่าร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆเขาก็รับซื้อจริงก็มี ผมไม่ได้ไปว่าคนอื่นนี่ใช่ไหมไม่รู้ว่าผมไปทับคลิปอ่าทำคลิปไปซ้อนทับหรือเปล่า หรือว่าผมทำคลิปบ่อยๆทุกวันทุกวันหรือเปล่า เขาก็เลยไม่พอใจหรือเปล่า หรือว่าเขาได้ยอดวิวน้อยหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับเขาถึงได้ไม่พอใจกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็ถ้าคอมเมนต์จะด่าผมก็ผม search หาได้นะครับผมคุณคิดว่าหาไม่เจอไม่ใช่นะครับผมผมหาเจอนะครับ และผมก็รู้ด้วยนะครับผมผมขี้เกียจไปด่าตอบนะครับผมไม่อยากไปว่าคอมเมนต์ด่าตอบนะครับ จะได้ไม่เสียความรู้สึก คือผมก็จะได้ไม่เสียความรู้สึก คุณก็จะได้ไม่เสียความรู้สึกนะครับผมคุณทำช่องเกี่ยวกับเหรียญคุณก็ทำของคุณไปมันจะมายุ่งอะไรกับผมใช่ไหมฮะ โอเคนะครับผม ก็มันก็ต้องมีผิดบ้างถูกบ้างขนาดคุณยังพูดผิดบ้างถูกบ้างยัง คุณยังก็ต้องมีผิดบ้างถูกบ้างเลย คุณยัง คุณก็ไม่ได้เก่งเสมอไปหรอกอ้าวเมื่อก่อนเมื่ออ่าปีสองปีคุณทำคลิปคุณก็ไม่ได้เก่งเหมือนผมหรอก หลายๆช่องแหละ ที่เกี่ยวกับเหรียญมันก็ต้องมีผิดบ้างถูกบ้างเลยครับ ประมาณนั้นนะฮะเข้าเรื่องนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะมาพูดถึงวันนี้ ผมจะมาพูดถึงเหรียญตราแผ่นดินสีทองเหลืองนะครับ ผมก็มีสองรุ่นนะครับ รุ่น ยี่สิบห้า สตางค์กับรุ่น ห้าสิบ สตางค์สองรุ่นนี้ขายได้ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองหมื่น บาท ขายได้จริงหรือเปล่า ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูได้เลยนะครับไปโอเคนะครับ ผมก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปยันจะดูแล้วก็ยันอยากจะคอมเมนต์อีก ส่วนใหญ่คนดูทั่วไปแล้วก็คนที่ไม่รู้ตสีตสาเขาดูเขาไม่ได้มาคอมเมนต์อย่างนี้หรอกนอกจากว่าคนที่แบบไม่พอใจผมไงประมาณนั้นแหละ ผมก็ไม่ได้ไปก๊อปไม่ได้อะไร ก็บอกไปแล้วว่าถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยตั้งแต่รอบอ่าต้นคลิปไปแล้ว มันก็ต้องมีผิดบ้าง ใครจะมาถูกต้องร้อยเสมอไปนะครับผม ทำไมพูดความจริงทำไมตายทุกรายเลยนะครับผมพูดความจริงไม่ได้ไม่ชอบใช่ไหมครับหรือเขาเสียผลประโยชน์หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับบางทีผมก็โมโหเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าต้องการอะไรจากผมนะฮะ คนเขาทำช่องเกี่ยวกับเหรียญเนี่ยมันมีทั้งรู้บ้างไม่รู้บ้างเขาก็ทำกันทั้งนั้นนะครับพูดถึงว่า ใช่ไหมครับก็ส่วนใหญ่จะมีแต่รับซื้อกันอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่มีใครนำเสนอไม่มีช่องไหนๆที่ว่านำเสนอและเหรียญนี้ไม่มีราคานะราคาไม่ถึงนะไม่มีผมก็ทำคลิปเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆบ้างผมผิดตรงไหนผมถามหน่อยใช่ไหมครับคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับผมผมถามว่าผมนำเสนอเรื่องจริงผมผิดตรงไหนใช่ไหมครับถ้าคุณไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านแค่นั้นนะครับโอเคนะครับ เอาเป็นว่า เหรียญตราแผ่นดินสองรุ่นนี้ทั้งยี่สิบห้าสตางค์ และถ้าและทั้ง ห้าสิบสตางค์สองรุ่นนี้ยังขายได้ปกติเท่าหน้าเหรียญนะครับยังไม่มีราคานะครับผม ถ้าเป็นช่องผมอ่ะเน้นเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับผมและผมทำคลิปก็ผมก็ไม่ได้ทำเร็วนะครับผมพูดถึงว่า คนดูไม่ได้อยากทราบอะไรหรอกคนดูเขาอยากขายอยากขายแล้วก็อยากรู้เรื่องราคามากกว่านะครับผมต่อให้ผมจะไม่รู้จำนวนการผลิตคนดูเขาก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องจำนวนการผลิตหรอก คนดูเขาอยากรู้ว่ามันขายได้หรือเปล่าราคาเท่าไหร่จริงไม่จริงซื้อจริงกันไหมคนดูเขาอยากรู้แค่นี้นะฮะโอเคนะครับถ้าไม่ชอบก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถามหน่อยครับผมพวกคุณยังใส่หน้าปกคลิปได้เลยใส่ราคาได้เลยนำเสนอได้เลยผมผิดตรงไหนที่ว่าผมพูดผิดบ้างถูกบ้างใช่ไหมครับคนดูเขาตัดสินได้ช่องไหนจริงช่องไหนปลอมหรือช่องไหนปั่นยอดวิวช่องไหนเขาพูดเยอะไม่เยอะช่องไหนเขารับซื้อจริงไม่จริงคนดูเขาตัดสินได้นะครับผมคนดูไม่ได้โง่นะครับผมประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่า ผมก็ผมก็จะทำของผมต่อไปนะผมไม่ได้สนใจนะครับผมผมก็ขออภัยไปแล้วนะครับผมผมก็บอกว่าถ้าใครที่เป็นอาจารย์ก็เข้ามาบอกเข้ามาสอนได้นะครับก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมสำหรับช่องนี้นะฮะโอเคนะครับก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะพูดแรงสักนิดนึงนะครับผมบางคนไม่เข้าใจนะครับผมบอกแล้วว่าผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญผมขายอย่างเดียวนะฮะโอเคนะครับผมซื้อไม่บ่อยซื้อบ้างคงคงไม่บ่อยนะครับผมซื้อราคาหลักความเป็นจริงนะครับไม่ได้ซื้อราคามั่วซั่วไปนะครับผมประมาณนั้นนะครับเหรียญที่มีราคาแพงมีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงนะครับผมแต่หายากนะฮะ โอเคนะครับก็พยายามไปดูหลายๆช่องหน่อยนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดผมย้ำเสมอทุกคลิปนะฮะ และผมขออภัยทุกคลิปนะครับผมแล้วยังไม่วายเลยยังมาแขวะผมนะครับผมไม่รู้ต้องการอะไรนะครับผมโอเคนะครับ ที่คนอื่นเขาทำทั้ง Facebook ทำเพจนู่นนี่นี่บ้างใส่ราคาเท่านั้นเท่านี้ก็ยังทำกันได้เลย ถามหน่อยและนำเสนอมีแต่รับซื้ออย่างเดียวไม่ได้นำมีไม่มีช่องที่ว่านำเสนอเรื่องออกมาพูดแบบนี้ถามหน่อยผมผิดตรงไหนครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับชัดเจนพอไหมฮะ ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมก็จะอ่าจะเอามาพูดเรื่องสาระความรู้ดีๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเลยนะครับผมตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ